ากไปถึง FC ผมทุกท่านนะครับตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังระบาดอาละวาดไปทุกๆแห่งทั่วมุมโซเชียลทุกแพลตฟอร์มของท่านนะครับหากเจอลิงก์อะไรต่างๆสวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วโลกครับใครมารับชมคลิปนี้แล้วขอให้รวยอย่างเดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีฝากไปถึง FC ผมทุกท่านนะครับตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังระบาดอาละวาดไปทุกๆแห่งทั่วมุม โซเชียลทุกแพลตฟอร์มของท่านนะครับหากเจอลิงก์อะไรต่างๆที่ไม่มีความน่าเชื่อถืออย่าไปสนใจหากมีลิงก์ต่างๆนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีมาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น หลอกให้ท่านติดต่อมาว่าเป็นตำรวจเป็น กรมศุลเป็น หน่วยงานต่างๆที่จะเรียกรับเอาทรัพย์สินจากท่านนะครับหากมีการพูดจาพูดคุยนะครับ ท่านไม่เกี่ยวข้องวางสายไปเลยตัดสายทิ้งไปเลยนะครับผมฝากเตือนภัยนะครับตอนนี้นโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตำรวจทั้งประเทศมีนโยบายเพื่อที่จะกวดขัน และ จับกุมในส่วนของ การประชาสัมพันธ์เพื่อให้เตือนภัยไปยังประชาชนนะครับก็ฝากเตือนไปยังประชาชนทุกๆท่านนะครับ อย่าไปหลงเชื่อกลโกงกลอุบายต่างๆนะครับของเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้นนะครับเพราะตอนนี้โจรมาในคราบของแอปพลิเคชันต่างๆเยอะมากนะครับเช้านี้ครับใครจะกินเขาไปข้าวเหนียวติดมือนะครับ มือต้องลูบน้ำมัน <laughs> มาครับเบิ่งครับปนครับนี่ กินปน ที่เด็ดพี่น้อง กินก่อนแล้วสิไปหาเห็ดเวียกต่อนะครับ มีโอกาสมาอุบลราชธานีแวะมากินข้าวร้านจอนนี่แซ่บ นะครับหรือจะมาพักรีสอร์ทผมอำเภอสิรินธรนะฮะ ผ่านมาอุบล มาทานข้าวที่ร้านจอนนี่แซ่บนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับ คือวันนี้ครับ โจรมันมีวิวัฒนาการเยอะมากขึ้น ส่วนผมก็คงต้องตามให้ทัน นะครับ สนใจเสื้อลายใหม่จอนนี่มือปราบทักตามลิงก์ไลน์แอดของผมได้ แซ่บหลาย ทอดปลา แซ่บมาก แซ่บหลายพี่น้อง ฝากเตือนนะครับ ช่วงนี้นโยบายของทางผู้บังคับบัญชาให้ ประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์เพื่อเตือนภัย หากมีติดต่อมาว่า มีเงินของท่านเข้ามาอยู่5 ล้านบาท ท่านต้องโอนเงินจ่ายค่ากรมศุล ค่าศุลกากรอยู่20,000 บาท อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับ หรืออินสตาแกรมไอจี ติดต่อมายังท่าน ว่า อย่างเมื่อเช้าที่ผมปล่อยคลิปที่สัมภาษณ์ น้องผู้ชายที่โดนหลอกไป ยังประเทศเมียนมานะครับ คลิปนั้นมีประโยชน์มากๆ <coughs> มีโอกาสเข้าไปฟังนะครับ วิธีการ เริ่มต้นจากเพจสมัครงานนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือให้ท่าน สุดท้ายก็โดนหลอกไปยังประเทศ เมียนมา น่ากลัวครับ ฝากเตือนนะครับ หวังดี คำสุดท้ายมอบสำหรับผู้หญิงที่บ่จริงใจ จบยอด อ่ะ สนใจเสื้อยืดเสื้อปลาส้มของฝากของ ออนไลน์ผม แหนมซี่โครงหมูไส้กรอกอีสาน นะครับ ก้อนไฟป่าไล่นกหรืออื่นๆทักมายังเพจของผมได้เลยนะครับช่องทาง ตามลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้วยเพจของผมนี่แหละครับ ของจริง ลิงก์ไลน์จอนนี่มือปราบ ขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ